ดีที่พาชมไปปักหมุดฟาร์มเห็ดใกล้กรุงกันดีกว่านะคะ เรียกได้ว่ามาที่นี่ได้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับเห็ดอย่างครบวงจรนะคะ ตั้งแต่วิธีการเพาะเห็ดที่ถูกวิธีนะคะ รวมไปถึงได้แชร์ภาพสวยๆ และที่สำคัญได้ชิมเมนูสุขภาพจากเห็ดอีกด้วย เรียกได้ว่ามาที่นี่ครบถ้วนเรื่องราวเกี่ยวกับเห็ดครบจบในที่เดียวจริงๆค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมนี่เลยนะคะ บนเนื้อที่สองไร่ที่เห็นอยู่นี้เป็นที่ตั้งของกระท่อมเห็ดฟาร์มแอดไซน้อย ก่อตั้งโดยคุณจุ๊บหรือคุณนายนายังเกิดเป็นอดีตสาวแบงค์นะคะ ที่หันมาเป็นเกษตรกรเต็มตัว ด้วยการเลือกที่จะปลูกเห็ดรวมทั้งยังต่อยอดเป็นศูนย์การเรียนรู้ และแหล่งท่องเที่ยวเกี่ยวกับเห็ดเอาไว้อย่างครบวงจร คุณจุ๊บเล่าให้ฟังนะคะว่าฟาร์มเห็ดแห่งนี้เกิดจากที่เธอเนี่ยมองหาอาชีพเสริมที่เหมาะสำหรับผู้หญิง ไม่ต้องใช้แรงเยอะ ไม่ต้องตากแดด ได้มีโอกาสไปดูงานที่ฟาร์มเห็ดแล้วก็เกิดความชอบขึ้นมา เพราะว่าทำงานในร่มไม่ร้อนด้วย จึงใช้ช่วงเวลาว่างจากงานประจำมาค่ะ ไปศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับเห็ดเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ อีกทั้งยังมองว่าอาชีพเกษตรกรเนี่ยเป็นอาชีพที่มีโอกาสเติบโตนะ โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาเป็นแนวทางในการเริ่มต้นธุรกิจ เลือกปลูกเห็ด ค่อยๆเรียนรู้ลงมือทำไป เมื่อเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ทุกธุรกิจได้รับผลกระทบ แต่สินค้าเกษตรกลับเป็นที่ต้องการ จึงตัดสินใจลาออกจากงานประจำมาดูแลกระท่อมเห็ดฟาร์มอย่างเต็มตัว
ท่อมเห็ดฟาร์มค่ะ ของที่พี่จุ๊บตั้งมา
ค่ะ กระท่อมเห็ดฟาร์มนะคะก็คือเป็นศูนย์เรียนรู้และเกษตรท่องเที่ยวนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็เริ่มต้นจากเป็นศูนย์เรียนรู้มาก่อนนะคะซึ่งถ้าคนสนใจเรื่องของการเรียนรู้เนี่ยสามารถมาเรียนรู้ที่ฟาร์มของเราได้นะคะโดยการที่เราจะเป็นเห็ดนะคะที่ทั้งหมดห้าสายพันธุ์ในในฟาร์มนะคะที่เป็นเห็ดเศรษฐกิจที่เหมาะกับประเทศไทยเราแล้วเราก็สามารถให้คนได้มาเรียนรู้ว่าจะต้องดูแลเห็ดยังไงนะคะรวมถึงถ้าใครต้องการทำเป็นอาชีพเราก็จะมีการสอนด้วยนะคะให้เขาได้สามารถทำอาชีพในเรื่องของการเพาะเห็ดได้อย่างยั่งยืนนะคะนอกจากนี้แล้วเนี่ยเรายังเป็นเกษตรท่องเที่ยวอย่างที่บอกนะคะด้วยการที่เรายกระดับนะคะในเรื่องของการเกษตรให้มีความเป็นไลฟ์สไตล์มากขึ้นโดยการที่ทำให้ศูนย์เรียนรู้ของเราเนี่ยมีการมีเขาเรียกว่าเป็น multi travel ในการเรื่องของการท่องเที่ยวต่างๆที่หลากหลาย generation เนี่ยค่ะสามารถมาอยู่ที่ฟาร์มได้เช่นกันค่ะ
ปัจจุบันฟาร์มแห่งนี้นะคะมีโรงเรือนเพาะเห็ดเป็นกระท่อมมุงจากนะคะเป็นกระท่อมมุงจากทั้งหมด เจ็ด โรงเรือนค่ะ ปลูกเห็ดเศรษฐกิจสายพันธุ์ อย่างเช่นเห็ดนางฟ้าภูฏาน นางรมฮังการีสีขาว นางนวลสีชมพู นางรมทองสีเหลือง แล้วก็เป่าฮื้อด้วยนะคะ ผลผลิตที่ได้นะคะก็จะส่งขายตามห้างสรรพสินค้าจำหน่ายหน้าฟาร์ม แล้วก็เปิดให้ผู้ที่สนใจได้เข้ามาร่วมกิจกรรมเก็บเห็ดบุฟเฟ่ต์แล้วก็กิจกรรม เด็กกับเห็ดค่ะเป็นกิจกรรมของครอบครัวนะคะได้มาเรียนรู้การเพาะเห็ดแบบครบวงจรอย่างมืออาชีพและสิ่งที่คุณจุ๊บภูมิใจก็คือการได้นำเห็ดในฟาร์มสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยการแปรรูปด้วยเทคโนโลยีและนวัตกรรมด้วยการร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยผลิตเวชสำอางด้วยการสกัดเห็ดนางนวลสีชมพูเป็นเซรั่มบำรุงผิวที่ถือว่าสำเร็จเป็นแห่งแรกของไทยแล้วก็ยังเป็นหนึ่งในห้ากิจการที่ได้รับรางวัล The Best Success Case จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเห็ดที่เราเอ่อเพาะเลี้ยงในฟาร์มเลยนะคะ ที่เราทำการที่แบบเอาสินค้าเกษตรยกระดับขึ้นมาค่ะ ให้เป็นเหมือนกับเอ่อเป็นใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมนะคะ ในการที่ช่วยเพิ่มมูลค่าให้เขานะคะ ซึ่งตรงนี้เราได้รับการรับรองนะคะ จากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็คิดค้นสูตรนะคะ เข้าห้องแลบของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ส่วนใครที่อยากปลูกเห็ดแต่ไม่มีเวลาเพาะเองค่ะทางฟาร์มก็จะมีบริการขายก้อนเห็ดถุงสำเร็จรูปที่เพาะก้อนเชื้ออย่างดีนะคะเพราะว่าคุณจุ๊บเนี่ยจะเพาะเลี้ยงเชื้อเห็ดด้วยตัวเองก่อนนำมาเพาะขยายพันธุ์จากนั้นก็นำก้อนเชื้อเห็ดมาเลี้ยงไว้ในโรงเรือนระบบ อี แวป นะคะระบบเป็นควบคุมอุณหภูมินะคะเป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนก่อนที่จะส่งขายกับผู้ที่สนใจสั่งซื้อไปเลี้ยงต่อจะไว้รับประทานเองหรือว่าเพาะขายสร้างรายได้ก็ได้เลยนะคะนอกจากนี้ก็ยังให้บริการอาหารสุขภาพเมนูเห็ดในสไตล์ Homey Farm to Table กลางฟาร์มเห็ดอีกด้วยทุกเมนูรังสรรค์มาจากเห็ดนะคะอย่างเช่นเห็ดนางนวลชมพูชุบแป้งทอดจิ้มซอสเกาหลีรสชาติเหมือนทานปลาหมึกทอดเลยนะคะส่วนเมนูยำก็จะเลือกใช้เห็ดนางรมทองรสชาติอร่อยกรุบกรอบนะคะสายแซ่บก็มีนะคะลาบเห็ดนางรมฮังการีสีขาวแล้วก็ส้มตำเห็ดนางฟ้าภูฏานทอดกรอบอาหารไทยก็มีค่ะแกงเขียวหวานเห็ดนางฟ้าภูฏานนะคะส่วนอาหารอิตาเลียนก็ทำได้ค่ะพิซซ่าเห็ดนางฟ้าภูฏานเรียกได้ว่าเห็ดทำอาหารได้ทุกเมนูจริงๆมีประโยชน์ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจนะคะอยากไปเรียนรู้วิธีการเพาะเห็ดแบบครบวงจรนะคะเพื่อต่อยอดสร้างอาชีพหรือร่วมกิจกรรมในครอบครัวเด็กกับเห็ดนะคะหรือว่าทานเมนูอาหารจากเห็ดสุขภาพนี่ละไปได้ทุกวันเลยนะคะเก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นค่ะปักหมุดไปได้เลยที่กระท่อมเห็ดฟาร์มแอทไซน้อยจังหวัดนนทบุรีใกล้กรุงนี่เองนะคะหรือว่าติดต่อตามช่องทางที่ทีมงานของเราขึ้นบนหน้าจอทั้งทาง Facebook และทางเบอร์โทรศัพท์ได้เลยจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ